อันนี้ก็ผลงานของเรานะครับ จิ้งหรีด จิ้งหรีดนะ อี่โปมยักษ์ ได้กินสมใจแล้วนะ วันนี้วันที่หยังก็ ที่ 21 บ่ ไงซัก บ่ฮู้บ่ เออ วันนี้วันที่ 21 เด้อ <laughs> กินจิ้งหรีด เออ นะ อาหารคนจนบ้านนอกเด้ ใครอยากกินก็ อันนี้มาเด้อ คอมเมนต์มาเด้อ เดี๋ยวจะส่งเคอรี่ไปให้นะ เออ น้ำพริกจิ้งหรีดพะนะ จิ้งหรีดยักษ์ คนสวยก็ชอบกินเด้ ก็อยากกินมากนะ อันนี้ก็งานของเราเด้เนี่ย ตำน้ำพริกอี่โปม กินกับผัดหอยขม อันนี้ก็จะได้ที่แล้วนะครับ พริกก็เก็บข้างบ้านนี่เด้ จะตำอีกุ่ง ตอนนี้ก็ตำ ตำ ตำ ตำน้ำพริกอีกุ่งเด้อ ก็ เออ ตำให้พอแตกๆ ก็พอ เดี๋ยวจะกินข้าวแล้ว ผักยังไม่มีเลยนะ กินสดๆ แล้วกัน กินกับหอย <laughs> กินข้าวกับหอย ตำอีกุ่งกับหอยผัด มันจะแซ่บบ่วะ เอ้ย มากินด้วยกันแตง ยายกุ้งเดี๋ยวมาเด้อ นี่ก็เอาอีกุ่งใส่นะ โอเค แค่นี้เนาะ ตำสามทีพอ เออ หนึ่ง สอง สาม <laughs> เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะ มันจะแซ่บบ่ เขาให้ใส่น้ำปลาแดกหน่อยเด้อ อันนี้ก็จะเป็นการชิมนะ น้ำพริก <laughs> ตำเอง ใส่น้ำตาลด้วยพอนะ จะแซ่บบ่ พอได้อยู่นะ อันนี้ก็จะมากินนี่เด้อ ไอ้น้ำพริกจิ้งหรีดยักษ์อี่โปม กินกับหน่อไม้ หน่อไม้ต้ม แล้วก็หอยจุ๊บ ได้กินในรอบ 10 ปีมั้ง 10-20 ปีแล้วไม่เคยได้กินหอยจุ๊บ หอยขม กินคนเดียวอีกต่างหาก <laughs>